เรามาแก้ตัว Car Jam เลเวลสองที่เราไม่ผ่านสักที มีความงงงวยมาก ว่าทำไม มันถึงยากขนาดนี้ โอ้ย ไป อะ มาถึงก็แพ้เลย เฮ้ย ขอที่จอดรถอีกอันหนึ่งได้ไหมอ่ะ ขอใช้ที่จอดรถเพิ่มหนึ่งอันนะ จะว่าโกงก็ได้แต่ไม่ไหวแล้วจ้ะ เหนื่อยมากเล่นเท่าไหร่ก็ไม่ผ่าน นี่ต้องแบบนี้ อืม มันจะรู้สึกว่าแบบ คล่องตัวมากขึ้น มันยังรู้สึกว่าแบบมีที่สำรองให้ เนี่ย ไม่งั้นก็คือ ไม่ไหว ยากไป สีเขียวเหรอ เนี่ยลืมดูอีก สีเขียว สีฟ้าล่ะ น่ะ ตกใจ นึกว่าแบบ เพิ่มที่จอดรถแล้วก็ยังไม่ไม่ไหวนี่ก็คือ อนาถ อนาถมาก สีแดง ไปเลยไปเลยไปเลย เย้ น่าจะผ่านแล้วมั้ง มั้งนะ <chuckles> เย้ ผ่านไหม ผ่านไหม เนี่ยมันต้องมีที่จอดรถเพิ่มหนึ่งอันจริงๆผ่านแล้ว ยากมาก